มาดิ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดี สวัสดี มื้อนี้สิเฮ็ดอันเมนูอาหารก่อนเที่ยง ลาบเทา เทา เนื้อเทาที่เราต้ม ต้มน้ำให้เดือดแล้วลงลวก ต้มน้ำให้เดือดแล้วลงลวก ให้เห็นหน้าพ่อเลยนะ ต้มน้ำให้เดือดแล้วลงลวก เทานี่สุกแล้วนะครับ สุกแล้ว สิ่งสำคัญก็คือ น้ำผสมเขาเรียกว่าน้ำพริกมันเนาะ น้ำพริกป่นกบ พี่น้อง ป่นกบ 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 พวกเครื่องเคียงมันเนี่ยเรามีตะไคร้ อันนี้มะเขือ มะเขือหั่นเป็นชิ้นๆ อันนี้หอม อันนี้ข่า ข่าอ่อน ส่วนนี้คือถั่วฝักยาวหั่นเป็นฝอยนะครับ ขาดไม่ได้ มันขาดอย่างนั้นคือใบมะกรูด ไม่เป็นไร ขาดพริก พริกสด เอาลงใส่ป่นเลยพี่น้อง เอาลงให้หมดเลย ลงใส่น้ำป่นให้หมดเลย ให้เห็นผู้เว้านำลางเทื่อก็ได้ เป็นจังหวะ พี่น้องเพิ่นอยากเห็นหน้า คำเว้าคำจานำครับ อ่ะ เรียบร้อย คนครับ คน คนป่นกบให้เข้ากับเครื่อง เสร็จแล้วชิมดูนี่ ชิมดู พอดี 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 พอนี้ สิ่งต่อไปนะครับ ต่อไปก็คือเอาเทาลง เทานี้เราต้องหั่นก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เทานี้เราต้องหั่น นานหั่นแล้วมันยังอันนี้อยู่พี่น้อง มันยังจับกันอยู่ ขนาดหั่นขาดจากกันเลยเด้เนี่ย โอ้ ซ้ำหมาหน่อยเลยพี่น้อง มันบ่เข้ากัน ต่อไปก็คือ อันนี้พิเศษ ต้มหัวหอยสุก ต้มให้สุกแล้วก็เอาตาเอาอะไรมันออก แล้วก็ล้างโซดา ต้มให้สุกแล้วก็หั่น หั่นพอคำด้วยพี่น้อง เอาใส่ ใส่หมดเลย หมักหัวหอยเป็นโปรตีน หัวหอยจะเป็นโปรตีน พวกนั้นจะเป็นผัก เสร็จแล้วก็ใส่ถ้วยแล้วครับ ภาชนะเดิมนี่แหละ ประหยัดภาชนะ ดู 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 สวยไหม สวยไหมเนื้อ สวยไหม นี่ครับ นี่คือลาบเทาพี่น้อง ลาบเทา เดี๋ยวขออนุญาตชิม ขออนุญาตชิมหน่อยสิ ใส่หัวหอยเยอะๆ หอยเชอรี่ แซ่บๆ มันคล้ายๆ หมาน้อยไหม ขออนุญาตเอามือแตะนิดนึง เส้นมันสิได้ขึ้นนะ ลาบเทา ดูใกล้ครับ ลาบเทาใส่ป่นกบน้อย สวัสดีครับพี่น้องครับ